ราศีกันย์มีแนวโน้มที่ดีในเรื่องของการงานและการเงินครับนะครับนะฮะสัปดาห์นี้นะครับนะชาวราศีกันย์ครับเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบครับและการวางแผนอย่างเป็นระบบนะครับ ชาวราศีกันย์มีความมุ่งมั่นตั้งใจสูงครับและ ความมีวินัยนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จที่มั่นคงครับนะฮะเรามาดูในรายละเอียดเรื่องของการงานนะครับนะการงานมีความก้าวหน้าอย่างมากครับอาจได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับหรือการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ ผู้คนจะพึ่งพาชาวราศีกันย์ในเรื่องของแผนงานที่เป็นระบบนะครับนะฮะ ความแม่นยำและความมีวินัยของราศีกันย์นะครับจะได้รับการยอมรับจากที่ปรึกษาหรือลูกค้าครับนะฮะ สำหรับการเงินนะครับควรวางแผน งบประมาณนะครับอย่างชาญฉลาดด้วยนะครับหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายตามอารมณ์นะครับนะและควรมุ่งเน้นไป ที่การสร้างความมั่นคงในระยะยาวด้วยนะครับนะฮะ มาดูความรักความสัมพันธ์ครับนะคนโสดนะครับ หรือคนมีคู่แล้วนะครับต้องระวังเรื่องมือที่สามครับที่อาจเข้ามาก่อกวนนะครับนะฮะ แล้วก็อย่ามั่นใจจนเกินไปนะครับว่าคนรักของอ ตัวเราเองนั้นจะ ไม่ปันใจให้กับใครนะครับนะ ควรใช้ความชัดเจนและการกระทำที่สม่ำเสมอเพื่อสร้างความเชื่อม ต่อความสัมพันธ์นะครับหรือความเชื่อมั่นต่อกันและกันนะครับนะฮะ สำหรับ คู่แต่งงานใหม่นะครับนะเข้าใหม่ประมาณนะครับอาจมีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการมีบุตรนะครับนะฮะ เรามาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับนะให้ระวังเรื่องความเครียดสะสมนะครับนะจากการเหนื่อยล้าในการปรับตัวนะครับหรือการรับผิดชอบงานที่มากขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญคือการรักษา ความสมดุลระหว่างงานนะครับและก็ความรักความสัมพันธ์นะครับและก็การดูแลตัวเองนะครับนะฮะ พยายามอย่าอธิบายหรือแก้ตัวมากเกินไปนะครับในช่วงนี้นะชาวราศีกันย์ครับนะให้กระทำเป็นให้การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับนะจะช่วยลดพลังงานที่สูญเสียไปได้ครับนะฮะ ชาวราศีกันย์นะครับแนะนำไหว้พระสวดมนต์นะครับเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับหรือพระธาตุต่างๆนะครับนะเพื่อกราบไหว้นะครับเพื่อที่จะเสริมสิริมงคลความรุ่งเรืองให้กับชีวิตครับ เรามาดูเลขมงคลครับสัปดาห์นี้มีเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขสามครับนะครับแล้วก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสี่ครับนะฮะและมีห้านะครับนะสีมงคลประจำสัปดาห์นะครับมีสีเบจนะครับพวก สีน้ำตาลนะครับสีกากีนะครับ แล้วก็ มีสีแดงครับนะฮะแล้วก็มีสีแสดนะครับนะแล้วก็มีเขียวนะครับนะแล้วก็เหลืองด้วยนะครับนะฮะ สำหรับวันมงคลนะครับสัปดาห์นี้เป็นวันพุธและวันเสาร์ครับ แล้วก็ขอแนะนำในเรื่องของการจัดบ้านเพื่อเสริมดวงชะตาเสริมความมงคลแก่ชีวิตในสัปดาห์นี้นะครับนะก็ให้เน้นเรื่องความเป็นระเบียบและความสะอาดครับนะฮะราศีกันเป็นธาตุดินนะครับมีความละเอียดรอบคอบนะครับนะบ้านที่สะอาดและเป็นระเบียบนั้นจะช่วยเสริมพลังงานให้ ชาวราศีกันให้รู้สึกมีพลังนะครับและก็ควบคุมสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นครับนะฮะ แล้วก็สร้างระบบจัดเก็บที่มีประสิทธิภาพครับนะเพื่อ เขาเรียกว่าจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้แล้วให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองครับนะฮะ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ทำงานให้โล่งนะครับนะช่วงนี้ดวงการงานกำลังก้าวหน้าอย่างมากนะครับการจัดโต๊ะทำงานให้โล่งสะอาดนั้น ก็จะช่วยเพิ่มสมาธิและประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับนะฮะแล้วก็ช่วย จัดการในเรื่องของการ ระบบไหลเวียนอากาศในบ้านให้ดีด้วยนะครับนะฮะเปิดหน้าต่างรับลมธรรมชาตินะครับนะหรือใช้พัดลมนะครับเครื่องปรับอากาศเพื่อ ทำให้เกิดลมเบาๆพัดผ่านนะครับอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อจะได้พลังงานที่ดีนะครับหรือพลังงานชี่นะครับ ไหลเวียนได้สะดวกทั่วบ้านนั่นเองครับนะฮะโดยรวมแล้วนะครับการจัดบ้านในช่วงนี้เน้นไปในการสร้างความชัดเจนนะครับความ สร้างความมีวินัยนะครับและความเรียบ ง่ายนะครับนะซึ่งจะช่วยเกื้อหนุนให้ชีวิตของชาวกันนั้นดำเนินไปอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะครับนะฮะนี่เป็นสรุปดวงทั้งหมดของชาวราศีกันนะครับนะฮะเป็นวันที่แปดถึงสิบสี่นะครับธันวาคมสองห้าหกแปดครับนะฮะชาวกันครับยังไงแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับประกอบกิจกรรมกิจการงานใดก็มีแต่เงินทองไหลมาเทมานะครับเจ็บไข้ได้ป่วยสิ่งใดก็ขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับหายวันหายคืนนะครับหายในบัดดลด้วยนะครับนะฮะยังไงแล้วขอให้ชาวราศีกันโชคดีครับสวัสดีครับสนับสนุนโดยบ้านไอโคเปนสุขุมวิทเจ็ดสิบหก บ้านหรูสไตล์ยุโรป สวยไม่เหมือนใคร สะดวกสบายใกล้สถานที่สำคัญมากมายไอโคเปนสุขุมวิทเจ็ดสิบหก